เอาละครับสวัสดีครับพอดีก็มาเจออ่า กุญแจเนาะมาเจอแบบงงๆเป็นกุญแจดอก ไหนวะหนึ่งนะ นี่กุญแจนี้กุญแจห้องลับที่ใช้เปิดห้องลับในแดน The Narrows นะฮะ เนี่ย ก็คือมันอยู่บริเวณเกาะนาโร่นะครับผมอยู่ตรงนี้ คุณเดินมาตรงนี้ teleport มานี่ก็ได้แล้วก็เดินลงมานี่ มันจะอยู่ในช่องเขาเนี่ย
まだ仕事が残っているんだ。
เดินลงมาแบบประมาณหน้าผาเนี่ย
君は休むといい。
ไว้ปั๊บคือเจอที่ตีแสงเงี้ยคือตีให้มันได้อยู่ในลักษณะนี้ฮะคือตีจนกว่ามันจะลงมาเท่ากันสามตัวนี้
僕は仕事に戻ろう。
get ปะ ตีไปเรื่อยแหละฮะมันไม่ยากหรอกตีเฉยๆให้มันขึ้นมันลงขึ้นมันลงขึ้นมันลงจนกว่ามันจะเข้าเท่ากัน แล้วเดินเข้ามาครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวซ้ายก็เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนนะฮะเพื่อให้เรามองเห็นวิญญาณนะเพราะคนที่ให้กุญแจเราก็คือไม่คนที่ให้กุญแจสิ คนที่คุมกุญแจอยู่ชื่ออะไรอาลาดินแล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับผม ตามทางเลยพอถึงชั้นสองให้เดินทาง อ่ะเดินทางขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม เจอเจออโดนิสครับผมแล้วจะมีกล่องอยู่ข้างบนนี้นะฮะซึ่งจะทำให้เราได้กุญแจ อ่าไอห้องลับเมื่อกี้ซึ่งเอาไปขายที่ไหนผมก็ยังไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปต่อไปครับผม เอาละครับผมหลังจากที่อ่าพูดไปก่อนช่วงนี้นิดนึง ก็รู้แล้วว่าใช้ที่ไหน ผมว่าจะเป็นตรงนี้เพราะผมลืมไปว่ามันมีประตูทางลับอยู่ตรงแบบหน้าผาตรงนี้นะซึ่งที่เอากุญแจเรามันอยู่ประมาณตรงนี้เนาะผมก็ลืมไปว่าอยู่คือ The Narrows เหมือนกันก็คือลง teleport มาแล้วก็เดินมานี่นะฮะเดินมาเรื่อยคุณโดดลงหน้าผามาคุณจะเจอประตูใหญ่ประตูหนึ่ง แล้วก็เปิดแล้วผม โอเค เปิดเข้ามา ข้างในนี้ผมกดไอตัวนาฬิกาเข็มทิศนะรู้แค่ว่ามีกล่องแน่นอน ส่วนจะมีอะไรอีกอันนี้ก็ไม่รู้ เอาเท้าทางระเบิดอีก ผม โอเคครับผมระเบิดถังก็จะเจอทางเข้า ทางซ้ายมีกำแพงน้ำกันนะฮะเจอ puzzle อีกแล้ว อ้าวเจอ puzzle อีกแล้ว อ้าวทางนี้ดันเข้าได้เลยอ๋อ เดี๋ยวผมขอดูนะฮะว่า มีทางไปเปล่าโอเค แล้วลองการปรับเป็น อ่ากลางวันดูฮะ โอเคเราจะปรับเป็นกลางวันปั๊บ ไอ้ไอ้ทางนี้ดันตัน ทางนี้ดันเข้าได้นะครับผมเราก็เข้าไปประตูข้างหน้าเราก่อน อ่าทีนี้เข้าไม่ได้ งั้นกลับมาที่ตะวันฉายอ๋อน่าจะเป็นการเปิดปิดเปิดปิดเพื่อให้เข้าไปนะ เพื่อให้เข้าไปได้แน่เลย อ่ะมาลองดูกันครับผม อ๋อใช่เลยเปิดใช้งาน ประตูเปิดแล้วแล้วเราก็ปิดครับผม ให้มันกลายเป็นกลางวันคืน โอเคครับผมพอมันเป็นกลางวันละนี่ก็จะล็อก นี่ก็โดนล็อกนะครับแล้วก็มาปรับเป็น กลางคืนคืน ไปกันช้าๆนะฮะดูค่อยๆ กอดูนะฮะไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวหลงผมก็ทำแบบสดๆเลย ไม่รู้ได้อะไรมาอ้าวเพราะเราได้ธาตุน้ำเข้าตัวเฉยเลย เนี่ยผมก็งงนะมันเรียกว่าอะไรเนี่ยวิ่งเดินมาชนเฉยๆแล้วน้ำเข้าตัวอย่างเงี้ย แสดงว่าเราต้องเอาน้ำไปใส่ตรงนู้นแน่เลย แต่ยังเข้าไม่ได้เราต้องปรับเป็นกลางวันก่อน ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะผมเห็นมันมีแสงก็ผมเรียกเป็นกลางวันกลางคืน นี่ครับผมโอเค พอวางละไงต่อก็ตีสิครับ โอเคทางนี้เปิด อ่าอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคืออะไรเนี่ยมันเหมือนแบบ สัญลักษณ์ของเที่ยวอะไรเงี้ยนั่นนะ เนี่ยมาเกาะว่าทำอะไรมันไม่ได้นะ ไม่ฟาดก็ไม่รู้ ฟาดก็ไม่เข้า ช่างมันฮะเอาไปต่อ เอาอีกละ ตุ้มต่อมตุ้มต่อม อ๋อเราจะมาเจอกล่อง อ๋อโอเค
悪くない。
กล่องคุณให้อะไรผมอะหรือว่าให้แค่นี้ โอเค ผมก็เปิดฝั่งนี้ อ๋ออ๋อกล่องอยู่ตรงนู้นอ่ะแปลว่าหมดแล้วดิ อ๋อแสดงว่ามีแค่นี้ โอเคครับผม สำหรับ <laughs> คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับผม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ